ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟซี
สวัสดีค่ะ
ครับ
พบกันคือเก่าค่ะสาวในช่องอิสานพาลุยลุยทุกหมายค่ะพี่น้องวันนี้ก็สิมาเก็บผักขายค่ะ ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิง ผักเฮากันเนาะมาอัปเดตผักค่ะพี่น้อง อันนี้ Red Oak ค่ะ อายุสิบสี่มื้อจ้ะ อันนี้กินคอดเนาะแปลงนี้รู้สึกว่าจะใหญ่กว่าหมู่ค่ะเพราะว่าเขาปลูกหลังหมู่
ปลูกที่หลัง
กาเพิ่นใหญ่อะเนาะกาเพิ่นใหญ่ก็จะสมบูรณ์แน่ค่ะ เป็น Red Red Oak ค่ะ Green Oak Red Cos งาม คอดนี่กำลังขึ้นค่ะ ใบกำลังขึ้นเขียวงาม
นี่ครอส นี่เรดครอส
Red Cos กับ Green Cos
นี่กินครอส
เขาก็จะมาเก็บผักขายคือเก่าค่ะพี่น้องเอาผักนี้มา เอา วันนี้สิเอาผักชีลาวไปขายนำ เอาปะ คือไปขายยามมื้อเช้า
เอาละ
เอาแต่สลัดบ่ แล้วผักชีเนี่ยผักชีลาวเฮากะ
น้ำเสาถอน
ข้อลกเหรอค่ะ มันจังหยังนะ มาเอาคอดก้อนก็ได้ค่ะ แล้วแต่หัวหน้า หัวหน้าว่าเอา
สั่งได้แล้วสั่งบ่ได้แล้ว
หัวหน้าเอาแต่สลัดไปขาย
บ่ไปขายมันเด้
หวานซ้ำนี่ก็ไปเก็บผักหวานมาค่ะพี่น้อง เมื่อยอ่อนแอเลย <laughs> ไม่ได้ขึ้นดอยดนค่ะ เมื่อยค่ะ แต่ว่ากัดคุ้มเนาะ ผักหวานนี่อู้หวานแซ่บ แกงกินกับ ไข่มดแดงค่ะพี่น้องแซ่บอีหลี พอเท่ากัน เดือนกับ สามมือเลยค่ะสามสี่มือ โอ้ หวานก็บ่ได้ขายมือหวานไปขึ้นดอย
ว่าสิเก็บไปขายตลาดเด้อวันนี้
อืมเนาะว่าสิไปลงตลาดคลองถม
อืมอด
บ่ได้ไปซ้ำ
ผักหวานเฮ็ดเส้น <laughs> หวานยุ่ยๆ
ไปหาผักหวานก่อนค่ะสามีคนพาไปเนาะ
อืม
พระเจ้าพาไปเก็บกับไปเลยค่ะแล่นไปเลย ขอเท่า
บรรยากาศการขึ้นดอย
สองหัวตอน คอดกะยังกรอบคือเก่าค่ะพี่น้อง กรอบยังแสบคือเก่าเก็บสดๆจากสวนแล้วก็ไปขายเลยค่ะ
ผักบุ้งเฮาเหลือจักมื้อแล้วผักบุ้งเฮาเนี่ย
ก็บ่งอีกประมาณสี่ห้าโมงก็พอลุกแล้ว
สี่ห้ามื้อ อืมผัดน้ำมันหอย
สี่ห้าโมงก็ ผัดเนาะ
ใส่หมู
ลูก ลูกคนมักลูกไส้ มักผัดผักบุ้ง เก็บคอกันก่อน เป็นเพจก็ถามเขามาหลายค่ะพี่น้อง ตอนนี้คือบ่ขายผักหวานแน่ว่า <laughs> โอ้ยแต่ตอนนี้ได้กินกัน เมื่อยแห้งค่ะ เป็นดอย มันบ่คือหน้าฝนเนาะ หน้าฝนนี่ก็สิ ดินก็สินุ่มแน่ใบไม้ก็สิไปน้ำน้ำเนี่ยค่ะเพราะมีบงเหยียบ
ชุ่มชื้นเนาะนะ
อืมหน้าแล้งนี่โอ้ยมีแต่หินกับใบไม้แห้งค่ะ เสียงมืนแห้งมืนตกดอยอีหลีนี่
ร้อน
ใบลางมันแก้ว
อืม ผักนี่งามเนาะ
สีสันสวยค่ะพี่น้อง
สดใสดี
เอาสิเอาไปสองอย่างคือเก่าค่ะ กรีนโอ๊ก กับมินิคอร์ส เป็นตัวเลือกเนาะค่ะ ในการเลือก
มีเมี่ยงปลาเนาะอืม
ตอนแรกว่าแต่สิบ่งามเนาะผักเนาะ
อืม
หดน้ำไปหดน้ำมากอะงามอยู่ค่ะพี่น้อง ในเวลาเขาคือว่า
บ่ได้คิดว่าสิได้ขายดอกครับ
อืม
<laughs> เอาปลูกก็คิดว่าเดี๋ยวได้กินปลูก
กินบ่ไหวแล้วเนาะหลาย
รอเวลา ในช่วงโควิด ปลูกไปปลูกมาก็ม่วนเนาะ เห็นเขาเจริญเติบโตแล้ว
ไว้ยัง
สวนผักนี่
มันก็มีความสุขไปอีกแบบเนาะ
สุขอยู่บ้าน
ปลูกเองเขาก็ได้นั่งเบิ่งเขา
ปลูกผัก กินเอง
เจริญเติบโตค่ะพี่น้อง เบิ่งคนใหญ่ มีความสุขอีกแบบหนึ่งค่ะ แบบชีวิตคนบ้านนอกคือว่าแหละ
ผักก็ได้กินแบบปลอดสาร
อืมกินสดๆเลย
กินแบบบ่ต้องคิด กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเนาะเช้ากลางเว็นเนี่ยเนาะ
อืม
อืม
มีหลายอย่าง
กินแบบสบายใจเลย ม่วนม่วนม่วนคำยังไง กรอบกึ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 บเนี่ย
อืมสิเสียบเนาะ
หลายแซ่บเนี่ยมื้อเช้านี่เอ้ย
ถ้าผักนี่มีบ่หลายก็สิทะไปมือละ สองสามมัดค่ะว่าเป็นทางเลือก ค่ะ
หลายพอได้สิบได้เช้านะ ลูกบ่ค่อยกินผักก็ได้กินผักวันนี้แล้วพี่น้อง <laughs> ปลูกเองกินเอง อร่อยอยู่คนเดียว
ล่าง ลมเย็นดีเนาะ พัดวอยๆ
เอากล้วยเฮานี่ปลูกได้จักมื้อแล้วฮะ กล้วย
ก็เกือบสองเดือนนะ สองเดือนวันที่สิบเจ็ดนะ
อืม อันแม่บ่กินนี่งามเลยเนาะ
เจ็ดมกรา
ปลูกปุ๊บแม่งแม่งก็ได้เกิดยอดอ่อนมาแม่งจัดการเลย สงสัยกินบ่ไหวแล้ววะเนี่ย
มัดผักค่ะพี่น้อง อันนี้เฮ็ดเป็นมัดสิบบา หน่อยใหญ่สลับกันค่ะ สี่ต้น ตกต้นละสองบาทเกิงเนาะ สิบบาทค่ะพี่น้อง มันยังไงจะได้ขายง่ายๆค่ะ ลูกค้าจังสิติดใจ ซื้อง่ายขายคล่องค่ะ พักอันสลัดเนี่ย
อืม
จ้ะสลัดแต่ว่าพัน
อ่ายังดาพ่อลุง
พันมินิคอร์ดกับพัน
อยู่ดีมีแห้งสำบายดีบ่ช่วงนี้
โอ้ก็อยู่ซั่นน่ะล่ะ
ครับ <laughs> โอ้อัพอัพโหลดให้ เอฟ ซี เบิ่ง อืม
สลัดกินกับปนกับลาบเท่าเท่านี้อะไรปู
ใส่อุ้ยเงินสิบบาทตัวนั้นมาให้หลาน
เอาขึ้นมาใส่กัน
บ่บ่ใส่ดอกลูกบ่ใส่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 
ไม่ใส่บ่จ้ะ
อืม
เดี๋ยวยาไปหาเงินก่อน
โอ้ย มัดแหลกแหกมันค่ะพี่น้องมาขายไหยา
เออ
หมานหมาน
อืม
ขายไหยาเอาใช้กัน
<laughs>
หมานหมาน
เรามาหาปลาด่วนมาเห็นโอ้อยู่ข้างนั้นพี่วันตี
เออพูดลูก
เดี๋ยวสิน้ำไปพูดลากัน
อา
แหกมันสิบบาทค่ะขอบคุณค่ะอันนี้แหกมันกัน
จ้าจ้าจ้า
อืม
พี่น้อง
<laughs>
กลับไปต่อค่ะ
หมาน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 
ครับ ครับไปได้ปะไปต่อได้ปะที่นี่
จ้า จ้าเอาละถูกหมานถูกหมาน
ว่าไงอันเจดาวมันกัน
คนบักหลายเว้นหัน
โอ้ยมาว่าท่านคนเนาะ
คนเต็มนี่
มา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 เรียกเบิ่งมาเรียกเบิ่งมีแต่งามๆนี่
เมืองกันดาวมัน มันสิบบาทมันยังไง
กินกับหยังล่ะ
กระปน
ปนลาบลาบซีนตำบักหุ่งนี่สุดยอดทอด
ป่ามา
โอ้ พอมีคนหาป่า
ว่าป่ามาให้คน
ให้เฮ็ดนี่หยัง
ฮะ
เฮ็ดนี่หยัง
อันนี้ แม่ค้าร้านน้ำหวานค่ะพี่น้องน้ำปั่น
<laughs>
มัดสิบบาทอันนี้คอดอันนี้พัดน้ำมันหอยกระไดถึงกระปนกับ
สั่งเขามาปลูก
อันนี้เด็ก
นี่กับฟรีท้องกินได้เหมือนกัน
ใส่กระตับหุงก็เจ้าลูกค้ากันนะมืออื่น
ได้ได้ได้
เออ โอ้
สองมัดเหนียว
ค่ะ
นี่ สองมัด
ตำหุ่งอินเตอร์ได้เลยใส่กินกับสลัด
ตำหุงเจอ
กันอยากได้กะตั้งเอือได้เด้อ
อืม
เพราะว่าอยากได้เพิ่มนะ
เออ
ค่ะหลาย
เอาให้ลูกค้า
โอ
อืม
ใส่ตำหุงให้ลูกค้าพ่อ
้
ให้ได้คือว่าปะ
สวยนะ
คือว่า
สวยสวยคือ
คือ
<laughs>
แม่ลูก
อันนี้มินิคอร์สไง
เอา
เอาไปทัดมัน
บ่เคยเห็นหรอกค่ะ
จ้า
โอ้กรอบเด้นี่
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหันไปดาว
กรอบแซ่บ อ่า
ไม่ไงมาซื้อพักก่อน
อันนี้ทักอันนี้ได้จ้า ผักอีหยังเลยจ้า
โอ้แล้วจะมินิคอร์สอันนั้นอันนี้มันบหลายเลยเก็บมาเก็บ
อืม
เออว่าถ้าใส่ตำหุง
ว่ากินก็แซ่บนี่ตำหัวกรอบ
อืม
อ่ะลองอันนี้ก่อน
ไปหาเฮาไปต่อค่ะพี่น้อง
ก็ดีแหละ
อืมเอาบ่
ขายบักเขียเลยจ้า
ทำล่ะ วันนี้เขาจะไปชมสวนพอดี
ฮะ
โอ้
โอ้
ขายก็บักเขียก็ขายเลยจ้า
พอจะไปชมสวน
เขาออกมาล่ะ
เอาเคียเด้อ
ไม่ต้องชมสวนมาชมตรงนี้เลย
โอ
เด็ดมาแล้วสวยงาม
้ มันเฮ็ดปลูกยังไงมันขึ้น
อันเนี้ยประจัน
อืม
สีอันแดงก็ดีดิ
เออ
เลดคอร์ดไหมเลดคอร์ดมิมินิคอร์ด
เออ สีม่วงม่วงน่ะ
เออเออสีออกม่วงๆแดงๆอ่ะ
เออนั่นล่ะมันงาม
นี่ยังขายยังไง
ขายผักจ้า
ขายยังไง
ผักสลัด
กินแล้วแข็งแรงตัว ไง
คุณกินแล้วแข็งแรงมาสั่นเขาว่า
งามงามคน
อืม
ดีกว่ากินเหล้า
กินกับลาบกับก้อยกับปนไหนเมดพ่อใหญ่เสีย
ว้ายหอมห่วยๆหมดเด้อนี่
สิบบาทจ้ะ
ต้องไปหอตลาดเออบ้านเฮากับเอิ้นแล้ว
เอาเอาเอาเดี๋ยวนี้
เป็นว่าล่ะ
โอ้จ้าขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูใส่ถุงให้ก่อน
โอ้
อ้า
<laughs>
ได้ขายสวยอ่ะ
บ่มีผักกินอยากกับ
โอ
คนไป้นั่งเลย
อืม
นี่แหละกินกับปนแซ่บตำบัก
เออ
ดี
หุ่ง กรอบอร่อย
อัน
กินกินดิบกระแซบกินสดกระ
ไทยก็ดี
กินสุกกระแซบ
อ่
ไผ่ไม่ใช่
พักกันไป
า
เดือนลูกไผ่พ่อใหญ่ไส้
เออ
จำว่าอะไรเลยจำว่า
ไป
<laughs>
อะไร
บ้านคือว่าจะตึก
จ้าไปไปมามาค่ะเดี๋ยวนี้หนูมาอยู่บ้านมันเนิ่นนี่สองเดือนแล้วโควิด
โอ้คนไร
ก็เลยบริขายจ้ะมาปลูกผักนี่แหละ
อืม ก็จะปลูกผักขาย
พ่อใหญ่
เพื่อจะตึก
พ่อใหญ่เขาจำว่าอะไร
จังหวัดบุรีรัมย์
นี่เลยบักเขียด้วยสอง
อืม
เสีย
นี่บอกว่าบักบักยังไง
บักรถบักรถ
ผักรส <laughs>
บักรถ จะเห็นบอลสาม
คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเด้อพี่น้อง
ไปเห็นอยู่ นรกมาแล้ว
สักคนลูกคนสักคน
สองคนครับ
พักก็
เบิ่งเขา
อืม
ค่ะสลัดคอร์ด
ว่าขายผักอีหยังเนี่ย
mini cos จ้ะ
นะคะผักฝรั่งฝรั่ง
มินิครอส
ห้าสิบบาทใหญ่ๆ
ผักฝรั่ง
ผักฝรั่งแต่คนไทยก็กินนะครับ
แซ่บ
ป้ายังรู้จัก กรอบอร่อยเลยป้า
ไปเอารถไปไปหาผัก
ป่ะไอ้บอล ซื้อผักให้ข่อยเลยเจ้า
ไปผู้ช่วยสุดพักให้น้องแน่นี่มาละสิบบาทนี่
ให้น้องให้นุ่มเลย
เขาไปไอ้ไอ้เหี้ยนเด้
โอเคให้ซื้อตรงนี้นะเอาไปส่งบ้านไม่มีปัญหา
ปาดเด้อ
บู๊ยใจเดี๋ยวมันจะ พร โอ้นี่ค่ะผู้ช่วยบ้านเขา
อายอายครับอายเนี่ย
เป็นอายพร้อมเป็นผู้ช่วยพร้อมใจดีพร้อมเมาโอ้ไม่ได้เมาเนาะเอามัดหนึ่งวันเนาะเอาจังมัด
มึงแต่อายกับน้องรอด
เอาไอ้อัน เอาสองมัดเอาไปไอ้อันให้พวกเขาด้วย
เอาสองมัด โอเคค่ะสองมัดจ้า
อืม
เดี๋ยวอย่าคอยว่าแล้ว
เดี๋ยวหนูเอาไปส่งบ้านเดี๋ยวตังค์ซ้อนให้เพื่อนก่อน
ไปใส่นี่ไปใส่นี่ ฮะ
เออ
นะ
มันต้องมีหลักฐานเนาะ
คนหนีก่อน
แต่คนนี้ฐานะนะ
บัวล่ะโอ้ย
ไม่ตำแหน่ง
กาดายังไง
ไปเดี๋ยวน้องเอาไปส่งอยู่บ้าน
เออ
อ่า
โอเคสองมัด
เอาไปไหนอยู่บ้าน
โอเคโอเค ครับ
ค่ะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับ
เป็น mini cos เลย mini cos อันเล็ก cos หมดแล้ว ค่อยอันกินกินโอ๊กนะ
มีโอ๊กกับสีม่วงๆบ่
กินโอ๊กหมดแล้ว บออันสีสมๆเอ้ยสีเขียวๆไหมค่ะที่มันเป็นแบบ
สีเขียว สีม่วงกำลังสิ
ไอ้ดาวเนื้อไอ้ดาวเอาไว้เห็นฝากกับมะฮุงใช่ไหม
กำลังสิไง
แต่ว่าอันนี้กระแสบมันกรอบ กับหลาบก็คนกับมะฮุง ห่อเมียงนี่เหมาะเลยห่อเมียงนะกรอบปาก
กำนึงก็ลองก่อน
ลองก่อนเนาะ
ลองก่อนกำเท่าไหร่ครับ
สิบบาทจ้ะ
เอาพี่ไส้ไปใส่พี่ไส้
ไปไซไปเฮ็ดงาน
โอ้
ก็ต้องใส่ถุงแม่ไป ไปเก็บประมาณถุง ไปเชียงวันบ่
คุณเลย
กลมกลม
ไม่ต้องใส่ถุงจ้ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ไปเลย เดี๋ยวไปตั้งน้ำไว้
ไปนะ เหลือสี่มัด
ลองลอง
เดี๋ยวไปหา
ขยันเถอะว่ะ
หายายทึงแต่นี่แล้ว
อืม
<laughs> พอมีหน้าเฮ็ดกับเฮ็ดไปเรื่อยนะเฮ็ด เอาไปต่อค่ะขอบคุณหลายๆ
มาเอามาเอาคนน้อยไปเลี้ยงค่ะ
อ่า
จ้า
ก็
เอาคนหัวกระต่าย
<laughs>
คือคือตัว
คือกัน
เออ
อยากจะมีภูเขาไปกีด
ผักงามแท้
เพื่อนโอ
โอ้
สุดยอดสุดยอด <laughs> ผู้เก่งครับ
เอามาจะใส่ปลูกเองบ่จ้า
ปลูกเองค่ะ
คือไปคือไปพักปังเนาะมึงก็ไปไป
ก็กรอบได้กินกับปน
อันนี้กินกับลาบกับปนไหนจ้ะพัดก็ได้กินกับปนกับตำมะฮุ่งเฮาปกตินี่แหละ
อืม
ว่ามันกรอบดีมันกรอบ
แม่ว่าท่านมีแม่กินจับอยู่
จ้ะ
อืม
เอามาให้เพิ่นว่าเป็นยัง
ชมก่อนชมก่อน
เดี๋ยวโอกาสหน้าจัง
เนี่ย บัดนามรุ่นดังว่ากัน
บ้าน
ไม่
แม่ว่าแม่นเอาอัน ไข่มดแดงมาขาย
โอ้ใครว่าแดง
อ๋อ
เห็นไอ้ตัว
แม่ว่าเอาไข่มดแดงมาขายจี
ใครว่าแดงไม่ได้ขาย ใครว่าแดงกินไว้แล้ว
ไข่มดแดงกับผักหวานเลย
เอามาขายให้แม่กินน้ำนี่แม่ล่ะ
จ้าเดี๋ยวใดเดี๋ยวถือเอามาให้
เอามาในเด้อ
จ้าจ้า
ครับ
แม่อยากอยู่
ค่ะ
อะไรนะคะ
เอาพักมานำเสนอเลยจ้ะ
นำเสนอ
โอ้ยเออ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 
โอ้ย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 บางน้ำคนลนหลายเนาะ ที่ทั้งนอกเลยแบบนี้ นี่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 
คือเพิ่นบ่ขายเนาะ
อันนี้แม่ช่วยปันเนิ่นค่ะพี่น้องแม่ช่วยไหม
หมุนมาแต่ใด อ่า
คือเพิ่นบ่ขายก็มาเก็บเอาเนาะ
โอ้ดกมากนะเนี่ยกำลังเป็นดอกไหม
พักมาขาย มาชอบพักแม่ชอบพักพักอะไรอ่ะ ไม่ขายได้ปลาขายเลยน้อง
<laughs>
มินิคอน
สลัด
เป็นสลัด
จังได
กินกับคน
กินกับปนกับตับกหุ่งกับลาบเพื่อผักกาดกันยังค่ะ
โอ้ที่ปลูกอยู่หั่น
เนี่ย
นับเท่าไหร่
อันนี้ พัดน้ำมันหอยกระไดด้วยแต่ว่าทำเลย ค่อยๆพัด
โอ้โอ้ใจอ่อนโอ้ เนาะ บ่มักว่าเสียง
แต่ก็มันเนี่ย
สอง
สองมัดค่ะ
โอ้มาแต่ทางใดอีกเนาะบัดเนี่ย
จ้าไว้เขาฝากนี่เด้อ
จ้าโอ้ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูไปส่งอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะเอาไปให้ท่านผู้ช่วยมาหาอยู่
จ้าจ้าจ้า
ครับ
ช่วยมาหาโอ้หนุนสองมัด
ผักผักเอาบ่
เอามา ครับ
ขาขายน้ำผู้สวยนี่เด้อนี่
ขายน้ำผู้ช่วยน้ำพ่อหลวงนี่ละ
<laughs> โอ้โอ้
โอ้
โอ้มาอีกคันหนึ่งละฮั่น เหลือสองมัด
เป็นอัน
โรงพยาบาลเข้าไปว่าที่นั่น
แก้ว
โรงพยาบาลก็มี
มันสิบบาท
มันผักมานำเสนอ
อันนี้ก็แม่ช่วยอีกนะคะพี่น้องเลย
เอ
ผักฝรั่งผักฝรั่ง
้ย นี่คักเนาะ
อัน พ่อช่วยไปช่วยมาหากับเอาสองมัดอันแม่ช่วยต่อยกับสองมัดวันนี้มาหาแม่แม่ช่วยทิมได้หวาน
เอ่อ มินิคอร์ด ว่าสลัด
พักอีหยังเกิดเพิ่น
เป็นสลัดจ้ะสลัด
สลัด
mini cos เป็นพันธุ์เมืองนอกนะ
<laughs>
เดี๋ยวข้าวอันนั้นไปแล้ว
ว่าแต่จะเสียงกันอย่างนี้เหรอ มาสิบบาทอันนี้เหลือสองอันนี้เขาไม่เปิด
มันอันคมมันยัง
บอค่ะอันนี้อันนี้กรอบ
มา
มันก็
พัดกระไดพัดน้ำมันหอยไหมใส่หมูแล้วก็กินกับลาบกับบะฮุงกับคน แต่ว่าถ้าเมี่ยงเมี่ยงปลานี่เมี่ยงปลานี่เหมาะเนี่ย
แม่นอยู่แล้วเนาะ
เสื้อผ้ากระขาย
ขายรถขายสุแล้วนั่น
อ๋อ อ่า <laughs> ขายคนเนาะ
โอ้ยเทิร์นได้กับพ่อเทิร์นอยู่ได้เลย
แบบเอ
ผักบ่เคยกินก็สิได้กินนะบาดที่นี่
อ
เออ
<laughs>
จ้าพี่
อ่
ผักบ่เคยกิน
ไปซวยบนซว
า
ก็สิได้กินนะบาด
ยสองมัดค่ะพี่น้อง
ครับอืม
ที่นี่
มื้อนี้ได้แม่ซวยพอซวยสามคนเลยวันนี้เขาละสองมัดจะมือทำไปหาพ่อหลวง
เอาปืนไปหาพ่อหลวงเลย
ไปหาพ่อหลวงมาขอบคุณค่ะ
ผักบ่เคยกินก็
เมื่อเรา
ครับ
สิได้กินเด้อบาดที่นี่
เอาเขากับปิดเก็บอยู่นี่แล้วนะ
โอ้ยกินและสิติดใจแล้วที่นี่
เล่นติดใจเลยแต่ก็ขอขอบคุณค่ะพี่น้องทุกๆการรับชมค่ะ
เออ
จ้า
ของปลูกเองบ่
ปลูกเองค่ะ
ปลูกเองครับ
ว่ามียาไม่อย่างแน่นอนรับประกันเลย
ไร้สารพิษนะ
แต่ชอบแต่ใส่ค่ะพี่น้อง
ปลูกอยู่นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำค่ะสารพะลุยลุยทุกไม้ค่ะพอกันคลิปหน้าเด้อจ้าคลิปนี้สานิดรอรถกับศิลาพี่และน้องไปก่อนละค่ะ
ครับ ครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับคลิปหน้าที่ไปขายให้พ่อหลวง
ไปไหนไปหาพ่อหลวง
<laughs> วันนี้ขายให้ผู้ช่วยก่อน
มันเอาพากันเอาคือแนว
จ้า
อันคันเข้ากดหลาย